สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไกด์MOM Diary Season สองนะคะ อี พี สุดท้ายแล้ววันนี้ค่ะ อ่า
กำลังหลับเลย
baby
โอ้ตัวแบบใหญ่มาก
กำลังหลับเลย
ถามได้ไหมว่าน้ำหนักตอนคลอดเท่าไหร่
ตอนคลอดเท่าไหร่คะป๊าป๊า
น้องเกิดสี่โลกับอีกเจ็ดสิบห้ากรัมครับ
เข้าโรงเรียนได้เลยลากกระเป๋าเข้าอนุบาลได้เลย
น้องเป็นเพศชายครับ
อ่าชื่อน้องเทียนค่ะกำหนดคลอดเรามัน สิบเอ็ด เมษาค่ะ แต่ทีเนี้ยว่าช่วงคืนวันที่ ยี่สิบแปดนะคะ คือว่าประมาณตีสองอ่ะ เอ่อเลือดออกเยอะมากค่ะ ก่อนหน้านั้นวันหนึ่งเนาะมีรถตัดหน้าด้วย แล้วน่าจะเกร็งหรืออะไรสักอย่าง แต่พอพอตกกลางคืนแล้วเลือดออกเยอะ ก็เลยทักหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าให้มาโรงพยาบาลเลย พอมาถึงโรงพยาบาลก็คุณทีมพยาบาลก็คือตรวจดูปากมดลูกเปิดไหม แต่ก็ไม่เปิดนะคะ ท้องก็ไม่ปวด แต่ว่าก็ตัดสินใจผ่าเลยค่ะ แล้วก็วันนั้นเป็นวันแผ่นดินไหวด้วย
แผ่นดินไหวด้วย
แต่โชคดีที่ว่าน้องผ่าตั้งแต่เช้า ก็เลยได้อยู่ด้วยกันเจอกันนะคะ ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
เหมือนน้องจะรู้ว่าเฮ้ยแม่เดี๋ยวแผ่นดินไหวมันออกก่อนได้ไหม
ใช่ออกก่อนเลย
เดี๋ยววุ่นวายแน่
ใช่ค่ะ โชคดีมากเลย
ผ่านอะไรมาเก้าเดือนเนาะที่นี่ใช่ไหมครับ
ระหว่างตั้งครรภ์ก็หลายเรื่องเหมือนกันเนาะป๊าป๊าก็คือไม่สบายคุณแม่ไม่สบายบ่อยมากค่ะทานยาไม่ได้แต่ว่าทางคลินิกคุณหมออย่างเงี้ยก็ดูแลอย่างดีนะคะแล้วก็มีภาวะเลือดออกบ่อยค่ะจะมีเลือดออกบ่อยแต่ว่าทุกครั้งก็คือติดต่อมาทางคลินิกแล้วก็ติดต่อทางคุณหมอก็คือคุณหมอก็จะรีบประสานงานนะคะให้มาที่คลินิกมาตรวจมาเช็คนะคะมาติดเครื่องฟังเสียงหัวใจลูกว่ายังโอเคอยู่ไหมนะคะก็คือทางคุณหมอแล้วก็ทางคลินิกดูแลดีมากๆเลยค่ะตอบแชทไวมาก
แนะนำเลยครับ ที่นี่ดูแลดีมากครับ
<chuckles>
คือขนาดเป็นอะไรตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองหมอก็ยังตอบตอบไวมากครับ
<chuckles> มั่นใจในฝีมือคุณหมอค่ะเก่งมากอยู่แล้วเป็นหมอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ด้วยก็ดูเขาเรียกว่าความผิดปกติของเด็กนะคะได้อย่างแบบว่าเชี่ยวชาญเราก็เลยไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลยค่ะก็เลยมั่นใจค่ะน้ำหนักขึ้นเยอะเสี่ยงจะเป็นเบาหวานแต่ว่าก็ดึงกลับมาได้ค่ะก็เลยไม่เป็นตอนแรกก็กลัวว่าเจ้าตัวเล็กเกิดมาจะน้ำตาลตกไหมแต่สุดท้ายก็ไม่ค่ะเอ่ออยากจะฝากนะคะสำหรับใครที่อยากจะเอ่อมีน้องมี plan นะคะที่จะตั้งครรภ์หรือว่าตั้งครรภ์แล้วไม่รู้จะฝากครรภ์ที่ไหนดีนะคะเอ่ออยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนมาที่ พี ดับเบิลยู เอส ค่ะเพราะว่าทั้งคุณหมอนะคะแล้วก็ทีมพยาบาลทุกคนดูแลดีมากค่ะเอ่อตอบแชทไวมากมีข้อสงสัยอะไรก็ถามได้ตลอดนะคะสะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ไว้ใจได้เพราะว่าคุณหมอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเด็กโดยตรงเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนมาฝากครรภ์ที่นี่กันค่ะฮัลโหลไม่ตื่นเลย
จากที่เคยเห็นแต่ในซาว
<laughs>
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และฝากเป็นกำลังใจให้กับ PWSCLINIC ด้วยนะครับ